สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ มื้อนี้เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนา จะเป็นของวันจันทร์วันที่ 23 เนาะค่ะ ลาวพัฒนาออก 2 ทุ่มครึ่งเนาะ นี่จะเป็นประวัติของล็อกเทียนทะเลค่ะ ล็อกเทียนทะเลวันที่ 20 ค่ะ 20 เพิ่นเข้าไป 0 วิ่งรูด 0 ตัวเดียวเนาะ สองตัวไม่เดินไม่มาเนาะค่ะ ไปเบิ่งประวัติเพิ่นจักหน้อยเนาะค่ะพี่น้อง 18 เพิ่นก็บ่เข้าค่ะ 18 ไม่เดินเนาะ 20 เข้าไปหนึ่งตัว ก็ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะ วันที่ 20 ล็อกเทียนทะเลบ่หลุดเนาะ วันที่ 20 เข้าไปอยู่หนึ่งตัว วิ่งรูดเนาะค่ะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นเนาะ ตัวใหม่วันที่ 23 ค่ะ ของล็อกเทียนทะเล ครับ ขอบุญขอบคุณล็อกเทียนทะเลเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ครับ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ พิจารณาเอา เอามาเบิ่งตัวใหม่ของล็อกเทียนทะเลค่ะ ลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มา 5 กับ 2 ค่ะ เด่น 5 รอง 2 เนาะ เพิ่นวงกลมตัวเดียวค่ะ วงกลมเด่น 5 รอง 2 สองตัวสี่หาง 52 53 26 27 เบิ้ลก็จะมี 55 กับ 22 ค่ะ สามตัว 2 5 2 6 2 5 3 5 2 7 ค่ะ ตัวเน้นเพิ่น 52 กับ 27 ค่ะ เน้นสามตัวหนึ่งหางเนาะ 527 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะตามต่อไปกับล็อกเทียนทะเลเนาะ วันที่ 23 ไปตามกันต่อ ถ้าชอบกะจัดค่ะ ชอบกะจัด ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ฝากกดติดตามเนาะค่ะ แล้วก็ฝากเอฟซีใหม่ผ่านเข้ามาบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แคปหน้าจอค่ะ แล้วไปต่อ แคปหน้าจอแล้วไปต่อ แนวทางของ ล็อกหนองบัวค่ะ ล็อกหนองบัว หลุดไปเนาะค่ะ วันที่ 20 20 ล็อกหนองบัวไม่เดินเนาะ ไม่เข้า เบิ่งประวัติเพิ่นน้อยหนึ่งค่ะ วันที่ 18 เข้าอยู่เนาะพี่น้อง ของล็อกหนองบัว เข้าไปวิ่งรูด วิ่งรูดทั้งสองตัว 42 เนาะ แล้วก็เข้าเบิ้ลค่ะ ประวัติของล็อกหนองบัว วันที่ 18 เนาะ เพิ่นเข้าตัวเบิ้ลอยู่ค่ะ มางวด 20 หลุดไป ของล็อกหนองบัว กราบขอโทษขออภัยเอฟซีแทนล็อกหนองบัวเด้อค่ะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกหนองบัวค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณหลายๆ มาเบิ่งตัวใหม่ของเลขล็อกหนองบัวกันค่ะ วิ่งรูดมี 3 กับ 9 ค่ะ วิ่งรูด รอง 3 เด่น 9 สองตัวสามหาง 39 38 37 92 91 90 เบิ้ลก็จะมี 33 กับ 99 สามตัวสามหางค่ะ 392 391 937 ตัวเน้นเพิ่นมีสามหางเด้อค่ะ สองตัว 39 37 92 ค่ะ สามตัวสองหาง 392 937 วิ่งรูด สายวิ่งสายรูด ว่าจังใดพี่น้องชอบบ่ ถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะ พิจารณาเอา ไปลุ้น 2 ทุ่มครึ่ง วันที่ 23 ค่ะ เป็นวันจันทร์เนาะ แคปหน้าจอ ไผจะไปลุ้นต่อกับเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ แคปหน้าจอ ถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะ ถ้าขัดก็ผ่านเนาะ พิจารณาเอา เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ เลขทุกตัว เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย เอาไปต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อกับเลขลับน้ำโสม เลขลับน้ำโสม หลุดไปค่ะ มื้อวันที่ 20 เนาะ 056 แล้วก็ 10 หนึ่งตัวไม่เดิน สองตัวไม่มาเนาะค่ะ แล้วก็วันที่ 18 ก็หลุด สองงวดแล้ว เลขลับน้ำโสมหลุด กราบขอโทษขออภัยเอฟซีทุกคนเนาะค่ะ ทุกท่าน แทนเลขลับน้ำโสมค่ะ เลขเพิ่นบ่เดินบ่เข้าเนาะ แต่ก็ให้กำลังแรงใจกันคือเก่า กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกน้ำโสมคือเก่าค่ะ เลขลับน้ำโสมค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง เจ๊ตาเขียนผิดอีกแล้วเด้พี่น้อง เลขล็อกว่าซั่น ที่จริงเป็นเลขลับน้ำโสมเนาะ โอ้ ขอโทษขออภัยค่ะ ผิดแล้วก็ผิดเลย บ่ได้ลบเด้อดอกเนาะพี่น้อง ขออภัยหลายๆ เลขลับน้ำโสม ลาวพัฒนาวิ่งรูด 4 กับ 7 ค่ะ รอง 4 เด่น 7 สองตัวสี่หาง 47 48 78 79 เบิ้ลจะมี 44 กับ 77 ค่ะ สามตัวสามหาง 479 748 447 ตัวเน้นเพิ่นมีสองหางค่ะ สองตัว สองตัวสองหางเนาะ 47 79 ค่ะ สามตัวจะมีสองหาง 479 447 ค่ะ ใผชอบก็จัดค่ะ แคปหน้าจอไปต่อกับเลขลับน้ำโสมเนาะ เจ๊ตาเขียนผิดเป็นเลขล็อกน้ำโสมพี่น้อง ขออภัยหลายๆ แล้วก็ขาดบ่ได้คือเอฟซีทุกท่านค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มาคอมเมนต์ เป็นกำลังแรงใจทางช่องน้อยๆ ของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ถ้าบ่มีแนวทาง บ่มีเอฟซี ก็บ่มีช่องเนาะค่ะ จะเป็นไปบ่ได้ ช่องก็จะเกิดบ่ได้ คันบ่มีแนวทางกับพี่น้องเอฟซีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์ให้ มาติดตามให้เนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ถ้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย กราบขอบบุญขอบคุณทั้งสามเซียนค่ะ เลขลับน้ำโสม ล็อกหนองบัวค่ะ แล้วก็ล็อกเทียนทะเลค่ะ ทั้งสามท่านเนาะ ที่เอาแนวทางมาวาง ถ้าเห็นเบอร์ในอันคลิปของเจ๊ตา ถ้าอยากเข้ากลุ่มกะ เข้าอันเก็บเบอร์ไว้ในเครื่องแล้วก็แอดไลน์ไปเนาะค่ะ เจ๊ตาก็จะดึงเข้ากลุ่มเข้าฟรีค่ะ ถ้าจะเข้ากลุ่มนำเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ถ้าเห็นเบอร์ก็เก็บเบอร์ลงเครื่องแอดไลน์ไป เจ๊ตาก็จะดึงเข้ากลุ่มเนาะค่ะ ถ้าจะเข้ากลุ่ม คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเนาะ ก็เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัยค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ